กับข้าวเย็นนี้จ้ะทุกคนนี่ ขนมจีน น้ำยาป่ากะทิจ้ะ ปลากระป๋อง วันนี้ไม่ใส่ตีนไก่เนาะเพราะขี้ข้านตุ๋นมันนาน มีลูกชิ้นกระเลือดจ้ะ นี่อันนี้ผักแก้ม มาชิมจ้ะ อ้าย
ไก่จะเค็มนะ
มาจ้ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องจ้ะ หน้าตาแบบน่าน่าอีทมาก อยากกินขนมจีนหลายวันเลย ใส่เลือด จีนนัวเด้อ มา อืม อร่อย เขาเรียกมันว่าน้ำยาป่ากะทิเพราะว่าอะไรรู้ไหม ใส่กะทิลงไปด้วย ทำเองจ้ะ นี่แหละ สาระเน่ นัวๆเลยดูเหงือก ที่เพชรนี่ไม่ได้เพชรมันจีนเอาเด้อเพชรอะไรที่กินก่อนหน้านี้ แซ่บ ทำง่ายๆจ้ะ อืม พริกกะเหรี่ยงบ้านนี้เผ็ดจริงๆ ปลากระป๋องกับปลาทูก็จะรสชาติคล้ายๆกันแหละแต่ว่าถ้าทำยาปลากระป๋องแล้วมันจะมี เขาเรียกว่าน้ำซอสมะเขือเทศด้วย มันก็จะนัวเพิ่มไปอีก ลองหามา ก็ลอง
เหมือนเหมือนกับคุณกัด
มาบนกัด แซ่บจ้ะทุกคน เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ อืม ไม่กินด้วยหมดดอกวะเนี่ยเอาแค่นิดเดียวพอ อีกจะคำ ลูกชิ้นอร่อย
ไม่มีกลิ่นเนอะลูกชิ้นอร่อยแน่นเลย
อืม หอมสะระแหน่ด้วย แซ่บจ้ะ สมใจอยาก ไปละขออนุญาตไปกินต่อกัน บ๊ายบายค่ะ